ไม่รู้เหรอว่าครัวอยู่ไหน โตเป็นควายแล้วหาข้าวกินเองไม่ได้
มาอีกแล้วอ่ะ
ฮะ หนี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 เหรอหนีหนี ทำไมฮะแย่งข้าวน้องกินทำไมกินได้ไงฮะเป็นพี่ภาษาอะไรฮะ
ตายเถอะมึงสมหน้า
หายใจไม่ทันเลย
ฮะ หายใจหายใจไม่ทัน แย่งข้าวน้องกินทำไมตุ้มงแย่งข้าวน้องกินทำไม
พี่ไปละ
เพื่อนใหม่แล้วตุ้มง ฮะ
หนูไม่ครบ
เป็นเรามาได้ไง
รับรางวัล
ขอบคุณครับ เขาบอกให้พ่อตีเยอะๆหน่อย ตุ้มง เสียมารยาท ทำไมฮะ น้องทำงาน ขอบคุณครับ น้องทำงานบ้านเหนื่อยจะไม่จะตาย ทำอะไรบ้าง วันวันทำอะไรบ้างตั้งแต่น้องโตมา ก็ไม่มีภาระแล้วนี่แล้วทำไมต้องแยกข้าวน้องกิน ฮะตุ้มง กลางค่ำกลางคืนก็ไม่อยากจะนอนนะ เด็กเป็นเล็กไม่อยากจะนอน นอนเช้าทุกวันเลย
หนู หนูรอใส่บาตรอะ
รอใส่บาตร
กลัว
ตีสามตีห้าไปทำอะไรฮะ
หนูหนูออกกำลังกายอะ
ออกกำลังกาย
หนูชวนพ่อแล้วพ่อไม่ไปเองอะ พ่อไปพ่อเสียค่าครูหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
รู้ดีเป็นเด็กเป็นเล็ก จำไว้เลยนะเรื่องยังไม่จบแค่นี้ชั่วโมงรอพ่ออยู่ตรงนี้ แต่แย่ไปใหญ่แล้วไปจำใครเข้ามา เงียบไปเลยนะ
เจ็บอ่ะ แอบ
ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะคุณพี่ค่ะ
ยังไม่จบแค่นี้เลย
ยังค่ะยังมีอีกค่ะคุณพี่ คือว่า พอยาเห็นลูกตุ้มมง แย่งข้าวน้องกินใช่ไหมคะคุณพี่ ยาก็เลยไปบอกลูกบอกว่าตุ้มมงทำไมล่ะลูกหนูไม่แย่งข้าวน้องกินทำไมล่ะคะ โถ ข้าวในครัวก็ตั้งแยะเยอะแยะมากมายทำไมไม่ไปตักกิน ลูกตุ้มมองไม่ฟังเสียง หันมามองหน้ายา แล้วก็ด่ายาว่า อีตอแหลค่ะคุณพี่คะ
พี่เราพูดนะ
เสียใจ
ตุ้มง ไปว่าแม่เขาแบบนั้นได้ยังไงฮะ
เปล่าผมไม่ได้พูดนะ
แม่เขาบอกพ่อมาแบบนี้
ผมไม่ได้พู แม่ก็ตอแหลเองอะ เปล่า
หยอกย้อน ฮะ
พ่อ
ไม่ได้พูดไม่ได้พูดแต่เมื่อกี้นี้ใครพูดฮะตุ๊กนิสัยนิสัยเสียพ่อแบบนี้ไม่เอาลูกนิสัยเสียเสียมาเยอะไปจองใครเข้ามา
ตายแล้ว
เงียบเลยทุกคนพ่อบอกให้เงียบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เงียบ ทุกคน เงียบไปเลยนะอย่าให้พ่อได้ยินเสียงอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยว
เออตีกูจังตีกูจัง พรุ่งนี้กูไม่ไปโรงเรียนแม่งแล้ว
โอ้โหจะเกณฑ์โรงเรียน
เออ
ชั่วโมง ชั่วโมงลูกพ่ออยากจะรู้ว่าหนูเรียนป หก มากี่ปีแล้วลูก
สี่
สี่ปี
ครับ
ฮะเรียนอะไรนักหนา เรียนซ้ำอยู่นั่นแต่สี่ปีไม่เบื่อได้ไง
หนูไม่อยากออกอะ
ทำไมไม่อยากออก
หนูติดพันคุณครูอะ
ชั่วโมง เป็นเด็กจุกยังไม่หลุดจากหัวเลยนี่จะมีเมียเนี่ย
พ่อไม่ตัดให้หนูอะ
พ่อพ่อเหรอ เดี๋ยวพ่อจะถามน้อง และถ้าน้องบอกว่าตุ้มมงเป็นคนผิด ตุ้มมงโดนหนักกว่านี้แน่รู้ไหม ฮะ รู้ไหม เงียบเลยนะ พวกใครอะ สมชาติ สมชาติลูกบอกพ่อได้หรือเปล่าลูก ว่าเรื่องราวเป็นยังไงพี่ตุ้มมงเนี่ยผิดจริงหรือเปล่า
คือพี่ต้องมองเขา เออ ธงชาติไม่รู้ครับพ่อ
ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวพ่อถามน้องก็ได้ เดนิส
ครับพ่อ
หนูเล่าให้พ่อฟังได้หรือเปล่าลูกว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเป็นมายังไงและพี่ตุ้มมงน่ะผิดจริงหรือเปล่า
ได้พ่อ
เล่าได้ใช่ไหมลูก
หนูเล่าได้หนูอยู่ตั้งแต่ต้นเหตุการณ์เลย
ถ้าอย่างนั้นหนูมาเล่าให้พ่อฟังหน่อยลูก
พ่อขึ้นมารอเลยนะหนูหลบนี่ นี่พ่อนั่งเลยเดี๋ยวจะเล่าให้พ่อฟัง
เนาะ
ฮะ
หนูหนูแม่นี่หนูเล่าให้พ่อฟังเหรอลูกเหรอ
หืม อืม
แต่หนูเล่านะ หนูเล่ายังไงก็ได้นะลูกนะ แล้วยังไงก็ได้ให้แม่เป็นคนถูกนะไหมลูก
จะเล่าให้แม่ถูกเนี่ยนะ โอ้ยมันจะไปยากอะไรนะแม่ให้หนูเล่าเลี้ยงให้แม่ถูกคนเดียวเลย
ทำไมล่ะ จริงนะลูก
จริงเนี่ย
หนูอยากได้อะไรหนูบอกแม่เลย
จริงเนี่ย
แม่จะซื้อให้หนูมาทุกอย่างอะ
หนูเล่าให้แม่ถูกคนเดียวเลยนะงั้นจริง
เชื่อไหม
ไม่ต้องหนูไม่ต้องห่วงหนูลูกแม่ก็ยัง
จัดการเลยลูก โอ้ยแม่เชื่อใจลูก
นี่พ่อหนูจะเล่าตั้งแต่ต้นเลยนะ
เล่ามา
ทุกวันนี่นะพ่อจะต้องออกจากบ้านจริงไหม
พ่อต้องเข้าไปรับราชการในเมืองหลวง
ใช่พอพ่อออกจากบ้านไปนี่นะนี่ แม่อีพวงนี่เป็นใหญ่ภายในบ้านเลยพ่อ
แม่เจ้าเหรอ
ใช่โอ้โหนี่เป็นใหญ่ไปนะ ยังใช้ไม่ลงชาติเลยนะทำงานทุกสิ่งทุกอย่างภายในบ้าน ส่วนแม่อีพวงมันหนีไปเล่นไพ่พ่อ อะไรเนี่ยแม่
ไอ้หนู แม่ถูกนะลูก
โอ้โหนี่มึงเริ่มต้นเรื่องอย่างเนี้ย ตอนนี้หนูเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มต้นเรื่องแม่จะรีบไปไหนเนี่ย
โอ้ยแม่ก็โทษหนูเพิ่งเริ่มเล่นใช่ไหม
หนูเพิ่งเริ่มแต่หนูเล่าให้เลี้ยวให้แม่ถูกคนเดียวเลย
เอาเดี๋ยวหนูเลี้ยวมา
หนูเลี้ยวให้แม่คนเดียว
แล้วแม่ถูกเลย
อย่าเลี้ยว
อุ้ยดีมากลูกพวกแกใจร้อนทำไมเนี่ยเดี๋ยวลูกมันเลี้ยวมา
แล้วนี่นะ ตอนนั้นยังไม่พอนะพ่อแม่อีพวงนี่ ยังให้หนูเด็กนี่ลงมาแกล้งพี่ธงชาติด้วยหนูเป็นเด็กหนูไม่รู้เรื่องอะไรเลยใช่ไหมล่ะหนูก็ลงมาถึงหนูก็ต่อยหน้าพี่ธงชาติเลยตอนนี้พี่ธงชาติไม่สู้ใช่ไหมหนูก็ต่อยหน้าพี่ธงชาติไปอีกทีพ่อ แต่พี่ธงชาติก็ไม่สู้อันนี้หนูก็ต่อยพี่อีกทีหนึ่ง แม่อะไร
ไอ้หนูลูก
ครับ
เลี้ยวหรือยังลูกเอ้ย
รีบปะเนี่ย
รีบหน่อยก็ดีนะ
โอ้โหกำลังจะเลี้ยวเลยเนี่ยแม่กำลังจะเลี้ยว
โอ้ยทางยูเทิร์นมันไกลจังอะลูกเอ้ย
โอ้โหไม่ต้องห่วงจะเลี้ยวแล้วเนี่ย
ลูกจะเลี้ยวเหรอ
จะเลี้ยวแล้ว
อ้าวก็โทษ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 เดี๋ยวลูกมันเลี้ยวไอ้ลูกรัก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 
เอ๊ะแล้วนี้ถามต่อพ่อแล้วเนี้ยพอหนูต่อยพี่ธงชาติพี่ธงชาติหลบได้เนี่ยหน้าหนูไปฟาดกับขอบหินแตกเลยพ่อ
โอ้
เนี่ย
หน้าหนูไม่ฟาดกับขอบขอบหินเหรอลูก
แตกเลย
แหมถ้าตามอีกหน่อยก็โดนดั้งแล้วนะลูกนะ
พอตลกวะเนี่ยฟังต่อ
ก็พระเอกลูก
นี่แหละ
แล้วไงต่อลูก
นี่นี่แล้วคนนี้ หนูเนี่ย เออหน้าแตกใช่ไหมพ่อ พ่อ
ถ้าลูกช้าๆลูก
ลืม เอาตั้งงงเลย แล้วหนูเรียกแม่อีพวงใหญ่เลยใช่ไหม
หนูทำยังไงลูก
หนูเจ็บปวดมากเลยหนูเรียกแม่เลยโหแม่อีพวงมันมาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลงหยิบไม้ทุ่นมาเลยเลยมาถึงมาตีพี่ธงชาติปั๊บ โอ้ยอีไม้ อะไรของมึงเนี่ย กูจะเล่าเรื่องไอ้พ่อกูมาอีทักจังเลย หุบปาก แล้วคนเนี้ย พี่ตุ้มงเข้ามาช่วยใช่ไหมพ่อของพี่ตุ้มงเข้ามาช่วยแม่อีพวงหยิบไม้ตีหัวพี่ตุ้มงแตกเลยพ่อ นี่เรื่องราวทั้งหมด
นี่เรื่องราวทั้งหมด
เรื่องราวทั้งหมด แม่อีพวงผิดคนเดียว
พี่ต้องไม่ผิดนะ
พี่ตุ้มงไม่ผิดพ่อ อืม พี่ตุ้มงไม่ผิดเฮ้ยกูเลี้ยวให้มึงแล้ว
เฮ้ย มาทันเลย
อ๋อมันถีบหนูอะ พี่ตุ้มงไม่ผิดพ่อ
ตุ้มง หนูไม่ผิดนะลูกตุ้มง